สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สต็อกเก็บรถที่ประเวศนะครับถิ่นเก่าอีกแล้ววันนี้จะมาถ่ายคลิปรถอัลมิร่าอีกรุ่นหนึ่งก็มาชมบรรยากาศของตัวสต็อกรถของเราเป็นยังไงกันบ้างไม่ได้มานานเลยเหมือนกัน เวิร์กนี้เป็นรถที่เตรียมจะส่งขึ้นเทรลเลอร์นะครับเนี่ยก็จะมีตอนนี้ของทางเราก็จะมีในส่วนของตัวพวกคลิกสีน้ำเงินเนี่ย ก็เป็นของลูกค้ารายใหญ่นะครับเนี่ยติดฟิล์มหมดแล้ว อันนี้ก็เตรียมจะรอทยอยจัดส่งออกไปนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเนี่ยคลิกสีน้ำเงินนะครับเป็นของ ลูกค้าธนาคารแห่งหนึ่งนะครับสีนี้เป็นแบงค์ไหนก็ลองทายกันดูนะครับใครทราบ สั่งไปเป็นร้อยคันเลยนะครับตอนนี้ก็ทยอยส่งมอบกันไปเป็นครึ่งละ คันสีขาวนี่ลูกค้าผมครับกำลังแต่งเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งอาทิตย์หน้า ตอนนี้อัลมิร่าในสต็อกหลังจากทยอยจัดส่งไปตามสาขาแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็มีลูกค้าสั่งจองแล้วก็ เตรียมรับรถกันเยอะเหมือนกัน คันที่จะรีวิวนี่ก็สรุปรุ่นนี้คือรุ่น V นะครับ ที่เปิดคลิปไปว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะไม่ใช่ตอนนี้ก็จะเป็นรีวิวในส่วนของตัวรุ่น V นะครับก็ไม่เป็นไรถือกุญแจมาแล้วเดี๋ยวไปรีวิวรุ่นนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหารุ่นอื่นมารีวิวกันต่อ สตาร์ทรถเปิดแอร์ไว้ให้แล้วนะครับตอนนี้เราจะสามารถเปิดอย่างที่บอกสเปคคือมันสามารถเปิดแอร์ให้เราได้ประมาณ10 นาทีแล้วมันก็จะดับลงนะครับ มาถึงรถก็ต้องกดปลดล็อกรถ นี่ตอนนี้แอร์เรียมพัดลมเป่าฉ่ำเลยนะครับดูต้องขยับไปหามุมตอนนี้รถค่อนข้างจอดแน่นเหมือนกันครับก็เดี๋ยวไปหามุม ถ่ายรูปก่อนมุมเดิมๆที่เคยใช้ถ่ายก็ ค่อนข้างเต็มแน่น เดี๋ยวหามุมใหม่ มุมรั้วเขียวดีกว่าสำหรับอัลมิร่ารุ่น V นะครับก็จะได้รีโมทเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้วในระยะ10 กว่าปีของนิสสันที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงรีโมทมาเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มสตาร์ทรถจากรีโมทเข้ามาด้วยในรุ่น V และรุ่น VL อย่างรุ่น V คันนี้ราคา 659,000 บาทนะครับไม่รวมค่าสีพิเศษ สีเทานี้ราคาเพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับรถผมยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกนะครับเป็นตัว wrap สติกเกอร์ที่เอาไว้กันพวกขี้นกหรือยางไม้ตกใส่ก็จะมีตัว wrap ที่ฝากระโปรงแล้วก็ในส่วนของตัวหลังคาแล้วก็ฝากระโปรงหลังด้วยเดี๋ยวนี้มารีวิวให้ดูกันก่อนว่าในส่วนของตัวออปชันของตัว Almera Minor Change รุ่น V เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมไปราคาเพิ่มออปชันอะไรเพิ่มมาให้บ้าง สีนี้คงเป็นสียอดนิยมอยู่ของตัว Almera นะครับที่ผ่านมาเนี่ยตัวก่อน Minor Change ก็จะเป็นสีเทาที่ค่อนข้างขายดีมากเลยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงหลักๆแล้วก็จะคงจะเป็นในส่วนของตัวออปชันภายในและก็ส่วนของตัวด้านหน้าเท่านั้นนะครับ กันชนหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปใหม่ออกแบบดีไซน์ให้มีความเป็น V ที่มีความขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายโครเมียมมากยิ่งขึ้นให้ดูความเป็นพรีเมียมนะครับ ในขณะที่ชุดแต่งที่เป็นออปชันจากของแท้นิสสันก็จะมีกระจังหน้าดำด้วยถ้าเกิดใครชอบแบบสีแบบดุๆดำๆสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ โลโก้นิสสันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ใช้ในทั่วโลกแล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ ตัว Daytime ยังไม่เปิดให้นะครับ ยังเป็นไฟหรี่ที่เป็นแบบตัว LED อยู่ แล้วก็รุ่น V ยังไม่มีไฟตัดหมอกเหมือนรุ่นท็อปนะครับ ในส่วนของด้านข้างรอบๆคันนะครับ ก็ได้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรล้อแม็กขนาดเดิม 15 นิ้วที่บอกไปว่าก็ทำมาให้แบบเปลี่ยนแม็กได้โดยไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เพราะว่าลายมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ กระจกมองข้างที่ไฟเลี้ยวเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้ ถุงลมนิรภัยมี 6 จุดนะครับ ระบบเบรก ABS ระบบ BA เสริมแรงเบรก ระบบHill Start Assist ออกตัวจากทางลาดชันก็มีให้ ดูหน้าตารีโมทใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการสตาร์ทรถจากรีโมทนะครับ กดล็อกแล้วก็กด ปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีโดยประมาณเดี๋ยวรถก็จะสตาร์ทให้แบบนี้นะครับแอร์ก็จะทำงานให้ด้วย แต่รถยังล็อกอยู่นะครับ ตอนนี้คือเนี่ยสมมติว่าเกิดอยู่ตากแดดอย่างเงี้ยให้เขาเปิดแอร์ให้ข้างในก่อน แล้วก็ได้อากาศเย็นๆค่อยขึ้นรถนะครับ ด้านข้าง ไปดูออปชันที่เพิ่มกัน อีกอย่างหนึ่งครับลืมให้ดูนะครับในส่วนของตัวกระจกหน้าเนี่ยเห็นมันจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวกล้องตัวนี้เขาเป็นในส่วนของตัวทำงานร่วมกับในส่วนของตัวโลโก้ที่เป็นเรดาร์เตือนการชนด้านหน้า และในส่วนของตัวเบรกฉุกเฉินนะครับ เนื่องจากเดิมมีเรดาร์อย่างเดียวเนี่ยครับอาจจะทำงานได้ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเพื่อความแม่นยำมากขึ้นอีกครับ ก็ใส่ในส่วนตัวกล้องมาช่วยจับความเคลื่อนไหวข้างหน้าด้วย เวลาเราจะขึ้นรถนะครับ เรายังคงต้องปลดล็อกรถอยู่นะครับ กดปุ่มที่ประตูได้เลย ตอนนี้แอร์เป่ากำลังเย็นเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ ก็ในส่วนนี้มันเป็นหุ้มหนังมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้านข้างไม่ได้มีตกแต่งอะไรสำหรับตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ รุ่นนี้เบาะผ้าเป็นลายใหม่แล้ว ลายผ้าประมาณนี้ ถ้าเทียบกับลายผ้าเดิมผมบอกว่าได้เลยว่าสวยขึ้นครับ ลายเดิมไม่มีความขัดใจผมอยู่เหมือนกัน ส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนสีโทนหนังหุ้มเนี่ยเป็นสีออกสีคราม สีเทาฟ้าโดยประมาณนะครับ ก็ไม่จืดไม่เข้มจนเกินไป ปุ่มมีอะไรบ้างปุ่ม ปิดระบบ Idling Stop เปิดปิดจากด้านนี้ได้นะครับ ด้านล่างก็เหมือนเดิมมีฝาถังน้ำมันและเปิดฝากระโปรงหน้า สิ่งที่เพิ่มเติมไปเดี๋ยวไปดูข้างบน เมื่อขึ้นรถมาแล้วนะครับ ระบบจะบอกให้เราสตาร์ทรถโดยการกดปุ่มเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Push Start อีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราแตะเบรกจะเข้าเกียร์ปุ๊บรถมันจะดับ เพราะนั้นถ้าจะไปต่อก็เหยียบเบรกก่อน กดปุ่ม Push Start หนึ่งครั้ง เขาก็จะโอเค รู้แล้วว่าเราสามารถจะ เตรียมการขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ มาดูเมนูในส่วนของตัวพวงมาลัยที่มีออปชันเพิ่มเติมนะครับ ด้านขวานี่ครับที่มีการเพิ่มเติมมาให้ในส่วนของตัว Cruise Control นะครับ สามารถตั้งความเร็วอัตโนมัติได้บนพวงมาลัยด้านขวา แล้วก็มีในส่วนของตัวเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ โลโก้พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ใหม่สวยงามดูทันสมัยมากขึ้น ปุ่มปรับหน้าจอมีให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้อยู่เหมือนเดิมเพิ่มเสียงลดเสียง ปรับสถานี แล้วก็ปรับเมนูหน้าจอ หน้าจอการตั้งค่านะครับ รุ่นนี้ก็ เมนูการใช้งานยังคล้ายๆเดิมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าระบบความปลอดภัย ระบบความปลอดภัยก็มีพวกอย่างที่บอกมี VDC มีในส่วนของตัวเตือนเบรกฉุกเฉินเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยจอดก็เป็นในส่วนของตัวกล้องรอบทิศทางพร้อมกับตัวตรวจจับความเคลื่อนไหว แล้วก็การตั้งค่าเมนูเปลี่ยนภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้นะครับ อันนี้หน้าจอจะไม่ได้เปลี่ยนแปลง ตำแหน่งเกียร์อุณหภูมิภายนอกนาฬิกา แล้วก็เลขไมล์รวม ด้านขวานะไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติแล้ว แล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝน ระบบตัวกล้องรอบทิศทางนะครับ มีมาให้เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะเห็นภาพแสดงรอบทิศทางให้อยู่แล้ว ถ้าเราอยากดูข้างฟุตบาทเนี่ย เรากดปุ่มคาเมล่าอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นภาพการแสดงของ กล้องที่อยู่ด้านข้างด้านซ้ายด้านเดียว ถ้าเข้าเกียร์ว่างนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นกล้องทางด้านหน้านะครับ ก็เวลาหมุนพวงมาลัยไปสังเกตเส้นมันก็จะหมุนหักไปตามทิศทางด้วย ก็ให้ช่วยให้เรากะว่าทางที่เราจะมุ่งไปหรือสิ่งกีดขวางที่เราเห็นอยู่เนี่ย เราจะเลี้ยวพ้นหรือเปล่า กระจกมองหลังแบบไร้ขอบนะครับ แล้วก็นี่เลยสิ่งที่พิเศษเลยครับ ใครที่คำนึงเรื่องความปลอดภัยนะครับ ตัวระบบ SOS นะครับ น่าใช้งานมาก ในส่วนตัว SOS นะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนนะครับ รถตัวนี้รถเลขตัวถังรถกับแอปพลิเคชัน Nissan Connect Services เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถดูแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของตัว พวกสตาร์ทรถล็อกรถเปิดไฟหน้าอะไรเงี้ยหรือดูสถานะรถว่าเรามีความสมบูรณ์แค่ไหน ระบบเครื่องยนต์ ระบบเซ็นเซอร์ ระบบเบรกอะไรพวกนี้ครับสามารถเช็คได้จากตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถเราเนี่ยเวลาบางทีเราขับรถเราไม่รู้เรารู้แต่ขับอย่างเดียวอะเราไม่แน่ใจว่ารถเราสภาพสมบูรณ์มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเราก็สามารถดูจากแอปพลิเคชันได้นะครับ กลับมาที่ SOS ก่อนแล้วก็อิงมาถึงตัว SOS ครับ SOS เนี่ยในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะจับสัญญาณรถเราอ่ะจาก GPS ด้วยว่ารถเราอยู่ที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินนะครับ เราต้องการความช่วยเหลือรถพยาบาล หรือเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเราสามารถกดโทรออกจากรถได้เลยนะครับลำโพงคือลำโพงที่มันอยู่ในชุดนี้นะครับ จะไม่ได้เกี่ยวกับลำโพงรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เวลาที่เกิดเหตุสมมุตินะครับ ขับไปแล้วเกิดอุบัติเหตุถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ ระบบ SOS จะรีบโทรกลับมาหาเราเลยเมื่อถุงลมทำงาน เบื้องต้นถ้ามันไปเกิดการชนไม่รุนแรงเรารับสายคุยกับเขาได้เนี่ยเขาก็จะโอเครับทราบแล้วก็จะถามเราว่าต้องการรถพยาบาลหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ เกิดการชนแล้วทำงานแล้ว เงียบสนิทเลยโทรมาไม่มีคนรับสายเขาจะโทรมา2ครั้งนะครับ ถ้าโทรมา2ครั้งแล้วยังไม่มีการรับสายอีกเนี่ยเขาจะส่งเจ้าหน้าที่หรือรถพยาบาลมาช่วยเหลือทันทีเลย อันนี้เป็นความปลอดภัยที่สามารถช่วยได้เพราะว่าบางทีเราเดินทางคนเดียวกลางค่ำกลางคืนเกิดเหตุอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตกข้างทางไปถ้าเกิดไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบเนี่ยถึงเช้าเนี่ยอันตรายถึงชีวิตนะครับ แต่ถ้าเกิดเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเนี่ยความปลอดภัยในชีวิตของท่านก็จะมีมากขึ้น ถ้าท่านเป็นคนรักชีวิตหรือรักคนในครอบครัวที่แบบเราซื้อรถให้ลูกหลานใช้อะไรเงี้ยเราก็น่าจะพึงคำนึงถึงเรื่องนี้เป็นสำคัญเช่นกัน แล้วก็ในกรณีที่สมมุตินะครับเกิดเดี๋ยวนี้เราต้องยอมรับว่าเราขับรถกันในสังคมไทยเป็นเขาเรียกว่าการขับรถนี่เหมือนออกไปสู่สนามรบเหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขับขี่ในถนนเนี่ยถ้ากรณีเจอคนหัวร้อนนะครับเนี่ยล่าสุดเห็นจะเอาขวานมาฟาดกระจกกันแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องเรียกพ่อเรียกใครนะครับกดเนี่ยแหละครับเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเดี๋ยว call center เนี่ยเขาจะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหาที่จุดเกิดเหตุได้เพราะว่ามันมีจับสัญญาณ GPS ได้นะครับอื่นๆนะครับในส่วนนอกจากระบบความปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะเป็นในส่วนตัว Air นะครับ Air Auto นะครับก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เองเลยนะครับต่ำสุด 18 สูงสุดรู้สึกจะเป็น 28 นะครับใช่ครับถูกต้องเหมือนเดิม แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างก็มีในส่วนของตัวช่องเสียบ USB ซึ่งมันรองรับตัวจอมันรองรับ Apple CarPlay Android Auto เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเสียบปุ๊บเนี่ยก็จะ connect ขึ้นมาที่หน้าจอได้เลยสำหรับการใช้งานที่เป็นพวกแผนที่นะครับ ช่องเสียบชาร์จนะครับรู AUX นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว Wireless Charger ขึ้นมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบเกียร์เหมือนเดิมครับ PRNDL นะครับก็เกียร์ D ปกติเกียร์ L ลงทางชัน ปุ่ม Shift Lock อยู่ทางด้านข้างเวลาต้องการจะเข้าเกียร์ว่าง พวงมาลัยปรับระดับได้ 4 ระดับนะครับเข้าออกขึ้นลงแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิม อันนี้เป็นในส่วนของตัวออปชันที่วางแก้ว2ตำแหน่งช่องเก็บของ มีที่เสียบอะไรเอาไม่มีเหมือนมีที่เสียบแหม ช่องเก็บของ ในส่วนของด้านหลังนะครับจริงๆครึ่งหลังอาจจะบอกว่าแทบไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อเทียบกับตัวคนที่ขับรุ่น 2020 เลยนะครับ แผงประตูเบาะผ้าก็จะเป็นหุ้มพลาสติกไว้นะครับแล้วก็มีช่องชาร์จ1ตำแหน่งนะครับเป็น USB ด้านท้ายเหมือนเดิมนะครับไฟท้ายยกเว้นไอ้เจ้าเนี่ยที่เป็นโลโก้นิสสันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเองแล้วก็เหมือนเดิมไฟเหมือนเดิม ช่องเก็บของสัมภาระท้ายนะครับก็จะมีในส่วนของตัวอะไร นี่เลยครับชุดป่าลมยางนะครับแล้วก็ตัว ปั๊มลมนะครับ เมื่อคืนฝันว่า มีรถไปออกบูธและยางแบนต้องเอาปั๊มลมมาเติมลม ได้ใช้ในฝันแล้วนะครับเมื่อวาน เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์เดิมครับแต่ว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูกันก่อนสำหรับใครที่ยังไม่เคยชมกันเครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบเดิมนะครับ 1,000 ซีซี 100 แรงม้านะครับก็ ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับให้อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะครับโดยประมาณซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีความประหยัดมากนะครับหลังจากการใช้งานจริงหลายๆท่านใครใช้อยู่สามารถมาคอมเมนต์ตอบได้นะครับว่าประหยัดจริงหรือเปล่าแล้วก็อัตราเร่งแรงดีจริงหรือเปล่านะครับเวลาเดินทางไกลขึ้นเขาอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวไม่เหนื่อยเลยเดินทางไกลตอบได้เลยว่าคันนี้วิ่งดีพละกำลังดีเหลือเกิน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือในส่วนของตัวความเปลี่ยนแปลงของตัว Almera Minor Change นะครับสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสำหรับ Almera Minor Change รุ่น V นะครับราคามาเป็น 5659 จากเดิมรู้สึกจะ 639 นะครับเพิ่มมาประมาณ 20,000 บาท สิ่งที่เพิ่มเติมเลยคือถุงลมนิรภัยจาก 4 เป็น 6 ลูกนะครับแล้วก็ในส่วนตัวรีโมทเปลี่ยนใหม่แล้ว มีปุ่ม Push Start ที่สามารถ start รถจากรีโมทได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวภายในมีตัว Cruise Control เพิ่มขึ้นมาตั้งความเร็วอัตโนมัตินะครับตัว Wireless Charger นะครับแล้วก็กันชนหน้ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแอปพลิเคชันที่เป็นในส่วนตัวระบบ SOS เลยหรือแม้กระทั่งการสตาร์ทรถล็อกรถหรือเปิดไฟหน้าจากตัวแอปพลิเคชันมือถือได้ก็มีความทันสมัย แล้วก็ให้ความปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับเพราะนั้นถามว่ารุ่นนี้ผมว่าคุ้มไหมในออปชันขนาดนี้ยิ่งระบบ SOS เนี่ยในรถที่เป็นรถญี่ปุ่นราคา segment ประมาณนี้ยังไม่มีใครให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารักชีวิตรักความปลอดภัยในการขับขี่ แล้วก็อยากได้รถที่มีความปลอดภัยมากๆ ในราคาประมาณนี้ครับรุ่นนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับสำหรับใครที่เคยใช้รุ่นเก่านะครับฝากมาคอมเมนต์เรื่องตัวอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันหน่อยละกันนะครับเพราะว่า ผมพูดไปก็เหมือนบอกว่าจะกินเท่านี้เท่านี้ประหยัดประหยัดนะครับอยากให้หลายๆท่านที่เคยใช้อยู่หรือลูกค้าเก่าผมก็ได้นะครับมาคอมเมนต์นิดนึงว่าใช้แล้วกินน้ำมันเท่าไหร่เปลี่ยนน้ำมันจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็เลยใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คุณหลวงด้วยนะครับ กด subscribe กันนิดนึง แล้วก็ถ้าใครสนใจแคมเปญโปรโมชั่นรถนิสสันทุกรุ่นก็สามารถแอดไลน์ถอคุณหลวงได้นะครับยินดีคำแนะนำให้คำปรึกษา แล้วเดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ